ครับผม
คำว่าใหญ่จากไหนก็ไม่กลัวเนี่ย มันหมายความว่าได้มาจากแสมือที่ว่าจะไปถือจังไดเอาบอกให้ฟังบอกให้ฟังนะ
อ๋อ ผมไม่เคยกลัวครับเพราะผมโสตายแล้วครับ นี่คนโสตายครับใหญ่แค่ไหนวะ ลูกปืนยิงเขาไม่ออกไม่เข้าครับ
ระบาดนี่ที่ว่าหาหนึ่งนี่แม่นว่าได้มาจากหาหนึ่งนี่มันหาหนึ่งเป็นยังไงสุดท้าย
5-1ผมก็สลบนิดเดียวครับ
เออ
เนี่ยผมไม่เคยกลัวใคร
บอกว่าท่าเต้นท่าเต้นท่าเก่งเอาว่าท่าเต้นท่าเก่งให้มึงนะ
ผมไม่เคยกลัวใคร
เอาท่าเต้นท่าเก่งให้คนมึง ท่าเต้นท่าเก่งกางแขนร่วม ที่ว่าท่าเก่ง
ผมไม่สนใจครับ
บอกว่า ใหญ่แค่ไหน
ใจจังแล้วมาเจอไม่ห่างแต่ตั้งเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุอะไรไม่เกิน 22 หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์
สุดยอดสเต็ปนี้ มันได้มาจากไหนเอาระบาดนี่เป็นยังไงสุดผลสุดท้าย
เป็นพ่อเจ้าของ
ผลสุดท้ายผมก็นอนไปนิ่งๆครับ
เออระบาดเนี่ย
5-1 ผมไม่เคยกลัวครับ
หาหนึ่งกับพยานแต่ว่า
ไม่เคยครับ
สุดท้าย
สุดท้ายคือผม
อ๋อเราคำนี่มันได้มาจากว่า ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวมันบ่
ไม่เคย
แต่ผลสุดท้ายก็
นอนนิ่งๆไปก่อนแต่ไม่เคยหัวไม่แตก
อ๋อ เออแต่ว่าตาเขียวครับ
ไม่มีครับ
แต่
ตาก็ไม่เขียว
ที่ว่าเจ็บใจนี่คือว่าพม่าตี
พม่าครับ พม่าตีผมครับ
เจ็บใจนี่บ่แม่นนะบ่แม่นคนไทยครับตีคือว่าพม่าถามได้ไปถามมาว่า
อ่ะ ไม่ใช่คนไทย ใช่
มื้อนั้นไปดิ้นหยังก่อนไหมไทย
ไหมไทยใจตะวันออกมาผม
กำลังโยกเตียงดี
โยกเอวนิดหน่อย
เราไปถอดเสื้อบ่ตอนนี้
ถอดเสื้อ
แล้วสุดท้าย
ไอเจ็บ
เอาละเอาละ